อิ่มนมแล้วสวัสดีเหรอคะขอบคุณเหรอคะ ขอบคุณเหรอคะ อุ้ย อุ้ยขอบคุณเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนี้ติดมือนี้นะคะทุจ้าใช่ไหมคะ ทุจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะยิ้มโชว์ว่าอยากกล่อมหนูนะหนูไม่ง่วงนะใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะใหญ่เลยเหรอคะขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ตอนหิวก็ไหว้ขอกินหน่อยค่ะใช่ไหมคะ ยิ้มหวานที่หนึ่งได้ไหมคะยิ้มหวานค่ะอยากไปเที่ยวยิ้มหวาน <laughs> โอเค ได้เลยค่ะ